สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ผมได้ห่างหายไปสักพักหนึ่ง วันนี้นะครับผมมี เกี่ยวกับ ทักษะหนึ่งนะครับเป็นทักษะการโรยตัวจากที่สูงนะครับลงมาที่ต่ำซึ่ง เป็นทักษะที่เราสามารถ เอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราอาจจะมีความจำเป็นจะต้อง ใช้ทักษะตรงนี้นะครับ ในการเอาตัวรอด วิธีการแล้ว อุปกรณ์หรือว่าการใช้งาน เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปรับชมกัน
ตกมาเป็นไรไหมใส่หมวกแค่นี้คิดว่าได้รับอันตรายไหม เขาใส่ไว้เพื่อกันอะไร กันกระแทกกันเวลาเราพลาดอะไรเหวี่ยงไปโดนตัวตึกตัวหรือตัวอาคารเนี้ยแต่ถามว่าถ้าเชือกขาดจริงๆนะครับทำได้อยู่อย่างเดียวทำใจนะครับไม่มีใครช่วยได้แน่นอนนะครับที่ให้ใส่หมวกก็คือว่าเวลาเราออกจากตัวตึกตัวอะไรมาเนี่ย มันจะไปกระแทกมันจะไปอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราตกลงมาจริงหัวลงไปฟาดจริงๆนะครับยังไงก็ไม่รอดกันแค่มันกระจายแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ตัวต่อมานะครับ ห่วงเลข8หรือเรียกว่า figure eight นะครับ figure eight นี่ก็จะใช้สำหรับในการโรยตัวนะครับโรยตัว เวลาท่านใช้นะครับถนัดขวาก็เอาไว้ฝั่งขวาเอาไว้ยังไงคือ เชือกนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นเชือกที่เราจะใช้โรยตัวนะ สมมุติว่าอย่างผมเนี่ยถนัดขวาใช่ไหมครับผมถนัดขวา ด้านปลายเชือกอันนี้คือจะอยู่ทางด้านบนนะครับอันนี้จะอยู่ทางด้านบนนะครับเขาก็จะใส่จากข้างนอก เข้ามานะครับใส่จากข้างนอกเข้ามาหรือใส่จากข้างในออกไปอย่างนี้ก็ได้ นะครับได้หมดเลยจะนอกจะในได้หมดนะครับปึ๊บในลักษณะนี้ มันจะทำให้หนืดนะครับมันจะทำให้หนืด ดึงเนี่ยไม่ค่อยจะไปเวลาไหลลงเนี่ยเห็นไหมมันจะฝืดยิ่งถ้ามีน้ำหนักเข้ามาด้วยนะครับทีนี้เวลาลงนะครับมันจะลงไม่ได้เลยถ้าไม่มีตัวนี้และก็ ไหนวะ ตัวนี้ อันนี้คือ carabiner หรือบางคนเขาเรียกว่า snap link นะครับแต่ที่จริง snap link คือในลักษณะนี้ ปากเปิดได้เลย แต่ carabiner มันจะล็อกได้บางคนอยู่ที่การเรียกใช้ของคนนะครับ อย่าง carabiner พอเราเอาเข้าไปเกาะเสร็จปุ๊บก็ขันล็อกไปนะครับขันล็อกเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับอย่างบางทีเราทำงานนะครับทำงานในที่สูง เคยมีคลิปของฝรั่งขึ้นไปบนไอเสาส่งสัญญาณนะครับ แล้วลมมันพัดแรงพัดจนไอ้นี่หมุนได้อะนะครับต้องขันให้มันแน่นต้องขันให้มันแน่นนะครับ ทีนี้มันจะประกอบเข้ากันยังไง เราจะใส่ ตัว harness ใส่ตัว harness นะครับใส่ไปก็เหมือนเราใส่กางเกง ตัว harness นี้ก็จะมาแทน Swiss ที่พวกคุณทำกันไปเมื่อกี้นี่เองนะครับใส่ไปมันจะสะดวกกว่านะครับมันจะไม่ค่อยเจ็บ เวลาใส่นะครับเวลาใส่ตัว carabiner ให้หันปาก carabiner เข้าหาตัวในลักษณะ อย่างนี้ หันเข้าหาตัวนะครับเปิดปากเข้าหาตัวแล้วคล้องเข้าไป คล้องจากบนลงล่างนะครับแล้วก็พลิกขึ้นมาตัวปาก carabiner นะครับจะอยู่ในตัวจะหันหาตัวเราตลอดครับจะไม่หันออกนอกในลักษณะนี้จะหัวจะไม่ลงในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม ถ้าเกิดลงในลักษณะนี้บางที หลุดเหวี่ยงตัวเหวี่ยงอะไรหลุดออกร่วงนะครับเขาเลยให้หันขึ้นข้างบน นะครับหันขึ้นข้างบนในลักษณะนี้ แล้วก็จะเข้าล็อก อย่างนี้อันนี้จะอยู่ที่สูงแล้วเราก็จะ ปล่อยตัวลงมานะครับ อย่างนี้อุปกรณ์อีกอันหนึ่ง ตัวนี้คือรอกนะครับ รอก ไว้สำหรับทดแรง อันนี้คือ2 ต่อ 1 2 ต่อ 1 อย่างสมมุติว่าน้ำหนักเรา50 โล ผูกกับรอกตัวนี้ ก็จะเหลือมาครึ่งหนึ่งนะครับ จะเบาลงมาอีก อันนี้ก็คือรอกเหมือนกัน1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1 การใช้รอก1 ต่อ 1นะครับค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันหนัก เราดึงน้ำหนักตัวเราในแนวดิ่งอ่ะมันจะ เหมือนเพิ่มเข้าอีกเกือบเท่าตัวครับมันจะดึงยากหน่อย ตัวต่อมา ตัวนี้คือไว้สำหรับปีนเชือก ปีนเชือกในนี้บางที ไปช่วยคนติดในท่อในอะไรเงี้ย เราขึ้น เราจะสาวมือเปล่าขึ้นมาเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่มีแรงแน่นอน สมมติ ว่า ทางนี้คือปลายเชือกที่เราล็อกนะครับ เวลาเราจะลง เราแค่ง้าง มันก็ไหลครับ ง้างตามมือเลย มันก็จะค่อยๆไหล แต่ถ้าเราตกใจ ดึงสุด มันก็จะค้าง นะครับ ถ้าตกใจดึงสุดมันก็จะค้าง ถ้าไม่ดึงมันก็จะค้างอยู่เหมือนเดิม เราต้องดึงแค่นิดเดียวนะครับ ดึงแค่นิดเดียว ให้ความรู้สึกมันปล่อยมา ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย มันก็จะใช้แทนตัวพวกนี้ มันจะปลอดภัยกว่านะครับ จะปลอดภัยกว่าพวกนี้เยอะเลย อย่างพวกนี้มันจะอยู่ไม่อยู่ มันอยู่ที่มือเรานะครับ แต่ตัวนี้คือว่าถ้าเราตกใจ โดดไปตกใจปุ๊บ ล็อกเลย ค้างไว้ก็ล็อกนะครับ ตกกลับมาก็ล็อกตัวกระจายแรงนะครับ ตัวกระจายแรง อย่าง เวลาเราจะโรยตัว เราหาจุดยึดได้ใช่ไหมครับ เราหาจุดยึดได้ เราผูกไว้ที่เสาหรือที่อะไรต่างๆนะครับ จาก แรงที่กระทำ ที่เสานะครับ
ป่วยแล้ว
สมมุติว่าเราจะโรยตัวเนี่ย น้ำหนักตัวเรา100 โลนะครับ ที่มันกระจายออกไปนะครับ ตั้งกี่รูอ่ะใช่ไหม มันจะทำให้เชือกเรารับน้ำหนักน้อยลงนะครับ อย่างมุติมีเชือก2เส้น ผูกที่เสาเส้นหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาจะผูก2เส้นนะครับ ผูก2เส้นคู่ในลักษณะนี้
วิทยาเขตปราจีน นี้ก็น่าจะชัวร์กว่าใช่ไหมครับ
เฮ้ยไม่เสียตังค์ลูกนี่
มันจะมีในการรับน้ำหนักนะครับ ในทางดิ่งนะครับกับทางขวางนะครับ มันจะมี บอกอยู่ใช่ไหมทางดิ่งจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่28 กิโลนิวตันนะครับ ก็คือ KN ใช่ไหม28 กิโลนิวตันแล้วหักด้วยนะครับ หักอย่างนี้ใช่ไหมเชือกถ้ามันยังคงอยู่ครับ ถ้ามันยังคงตัวอยู่ มันจะเป็นลักษณะ ไม่หักพับไปเลย แต่ถ้าเชือกมันหมดอายุแล้ว มันก็จะพับไปเลย
ต้องตรวจดีนะเพราะว่าคุณต้องหย่อนตัวลงไปนะเชือกเส้นนี้นะ
เข้าใจไหม เนี่ย ลองเช็คครับเช็คไปเรื่อยๆจนหมดเส้นนะครับ
อันนี้เขาอัพไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เอาช่วงแก้เชือกด้วยเหรอ
จ้า
โดนเยี่ยขวด คนหลุดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเดินลงสองเส้นเราก็
จะอยู่ไม่อยู่อยู่ที่เส้นนี้
ไม่หล่นไปไหนหรอก
ไป
แต่วันนี้คงสบาย พรุ่งนี้เช้า มีผู้ตรวจการมาด้วย
ปวดการแปดมณฑลด้วย
อันนี้โรยแล้วเก็บเลยไหมครับหรือว่าเอาไว้
การร้องนี้
จะดูสับสนหน่อยนะ
เล่นบ่อยเดี๋ยวไม่ฮาเดี๋ยวไปข่าวปิวไปนู่น
นี่มัน double lock เลยนะโคตรล็อกเลย เนี่ย มันจุดที่มันเสียดสีนี่คือจุดไหนใช่ไหม1 2 3 4 5 5จุดหนืดไหม หนืดนะครับแต่ลงเส้นเดียวไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่มันก็ไหลเร็วแหละถ้าเป็นทางยุทธวิธีเนี่ย เขาทำแบบนี้เลยนะครับ ทำแบบนี้เลย
สามรอบ
สองรอบแล้วแต่อยากจะลงเร็วลงช้านะครับเขาลงอย่างนี้เลยนะสมัยก่อน มันก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นนักรบอ่ะพวก
แต่มันเร็วมาก
หน่วยคอมมานโดหรือที่ต้องปีนป่าปีนเขาใช้สงครามนะสงครามอ่ะเขาจะไม่พกไอ้พวก figure eight ครับเพราะว่ามันจะเกะกะใช่ไหมเขาก็จะใช้แค่นี้แล้วก็ลงได้แล้วที่มันมี figure eight ขึ้นมาเนี่ยนะครับเห็นไหมแต่ละ figure eight แต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ ใช้ได้เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันเห็นไหมมันจะมีเขี้ยวครับสำหรับนักกู้ภัยมันจะเป็นเขี้ยวแบบนี้ใช้สำหรับหยุดกลางอากาศหยุดกลางอากาศก็คือในการไขว้เห็นไหมเขี้ยวเสร็จปุ๊บสามารถล็อกอย่างนี้ได้นะครับล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะตึงเองโดยอัตโนมัติทีนี้มือ เราสามารถ ปล่อยได้ทั้งสองมือโดยที่เราไม่ร่วงลงด้านล่างนะครับเพราะว่าในงานกู้ภัยเราต้องหยุดแล้วก็ใช้มือในการทำงานทั้งสองมือ
เอาไว้ไม่ตามใจ ผมไม่บังคับดีกว่า
ถุงมือก่อสร้างธรรมดาก็ยังเอาอยู่ได้นะครับ เวลาลงนะครับดึงขึ้นไปให้สุดจะได้ไม่เสียวนะครับ ดึงขึ้นไปให้สุด
ลองดูก่อนก็ได้
อยากไม่ลองก็ได้
พลาดแล้วหล่นเลย
อันนั้นมันร่วงเลย
ทีเนี้ยของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกมันจะไม่ค่อยมั่นใจกับเชือกสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าคนมั่นใจแล้วเขาก็จะเหวี่ยงตัวไปตามธรรมชาติง่ายๆครับแล้วหลักการกู้ภัยนะ ไม่ใช่โดดโชว์นะเราจะใช้วิธีการเดินลงนะครับแต่ถ้าสมมติว่าที่เราเคยเห็น เอี้ยอะไรคือโชว์ นะครับโชว์หรือทางยุทธวิธีเขาต้องใช้ความเร็วใช่ไหม พึบลงให้ไวอย่างนี้ก็ลงเร็วได้แต่จะไม่แนะนำเพราะว่า ของเรามันเน้นต้องหยุดต้องเบรกต้องใช้ทำงานทั้งสองมือนะครับ ที่แน่ๆครับเส้นนี้ยังไม่ขาดนะ
แต่เส้นนี้อ่ะ
ที่เส้นเดียวกันแหละ
ก็มึงนี่ไงก็รอมึงนี่ไง
ไปเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราก็อันนี้วิธีการฝึกนะเรื่องจริงไม่ต้องไปรายงานตัวให้ใครนะวิธีการฝึกก็ จะรายงานชื่อตำแหน่งนะครับ แล้วก็ภารกิจ
นายกเทศมนตรีนคร
พร้ อมที่จะทำการโรยตัวด้วยสปริงซองแล้วครับ
ดูตัวอย่างครับดูตัวอย่าง ปล่อยมือนะครับปล่อยมือ มือที่อยู่ข้างหลังเบรกไว้ครับเบรกไว้ผมนายพงษ์ไฟชัยภูมิ
กำเลย
ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ขออนุญาตโรยตัวจากชั้น
แค่กำ
3 ลงสู่ชั้น 1 ครับ
เชิญ เดินลงไปธรรมดานะครับเดินลงไปธรรมดา
ไม่ไปเร่งร้อนนะครับ
ลงไปธรรมดาทีเนี้ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อันตรายถ้าสมมติว่าท่านกลัวแล้วไม่ยอมปล่อยมือถีบแต่ไม่ยอมปล่อยมือหน้าท่านก็จะวกกลับเข้ามาชนนี่ นะอันนี้ก็เห็นไหมมีทั้งหน้าทั้งมือ
ปล่อย
นั่งไปเลย ไม่โดนปล่อยเลยครับ ทีนี้จะลงเร็วๆนะครับลงไปเลยเร็วๆขึ้นเลย ไม่มีใครดึงเลยมึงเบรกมึงเองเดียว
เหนื่อยเหลือเกิน
เอ้ยมึงเอายี่มึงเอาจากที่ลงมาเลย
อย่างเงี้ยลงเงี้ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ มันก็ไร้สาระครับ มันช่วยใครไม่ได้
มันก็ไร้สาระ
อันนี้ก็คือวิธีการที่เราเอาลงตามปกติใช่ไหม
เหี้ยฟันมึงจะเฉาะกูเนี่ย
มันหย่อนมึงดึงเอง
ดึงเลยดึงตึงเลย ดึงตึงเลย
หักมาแค่นั้นแหละนะครับพร้อมยังมึงจับมือเส้นไม่ได้เชือก เอาเส้นไป
แล้วยังไม่รายงานตัวเลย
ยังไม่ลง
ใจเย็นๆดิ ไอ้เหี้ยเก่งขี้แตกแล้ว
ล็อกก่อนล็อกเชือกก่อนล็อกเชือกได้ก่อนปล่อยมือ
เดี๋ยวนี่ไง
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนั้นแหละ
แล้วทำไมมือขวา
ปล่อยไม่ได้ นี่แหละเนาะ
อย่าดึงดิอย่าดึงดิ
ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดึง แต่ขามือมันเข้าเชือกเรา บิดเส้นบิดเส้นจับบิดเส้น
พี่กาย
ทีเนี้ย ในเรื่องของทางเทคนิคนะครับถ้าสมมติเราจะลงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยันตัวตึกตลอดเวลาครับเราใช้ตัวหัวเข่านะครับกับหน้าขาเนี่ยสามารถ ค่อยๆไต่ลงไปได้ทีนิดนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหัวแหม ดีไม่โดนฟัน
เขาออกจริงๆเลย
เป็นเรื่องสนุกเลยนะ
เรากลัว
เอาไอ้เหี้ยพันเชือกพันคอตายห่าแล้วมึง
ไอ้ตัวนี้ก็ใช้งานได้ง่ายกว่า ทุกอันนะครับแต่ ถ้าไม่ถนัดมันจะเสียวหน่อย นี่ถูกคาให้ไว้นะ
แล้วเราอะ
โอเค ไปตามและขากลับ
เอาพี่เจมส์ลงดิพี่
ยืนเกะกะอยู่เลยตัวนี้เหมาะกับทำงานเช็ดกระจกมากนะครับแล้วก็ทำงานในที่สูงโดยที่ว่า ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
เส้นนี้เส้นนี้
นะครับ อันนี้ต้อง safe เลย safe ก็ไม่มีประโยชน์ขาดได้อย่างเดียวนะ เนี่ยดูนะครับหลักการง่ายๆนะครับแค่โยกคันโยกลงไปนิดเดียว มันก็ไหลลงไปแล้วช้าๆตกใจปล่อยหยุดเลย
แต่ถ้าตกใจเราดึงเลย หยุดเลย
ถ้าอย่างนี้ก็ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะโยกไปเลยเห็นไหมก็เสียวนิดหนึ่งแต่ถ้าปกติแค่นี้
เดี๋ยวบอกไม่ต้อง save
แค่นี้ แค่นี้ง่ายไหม
มือว่างตลอด นะ แค่นี้ ให้มันไหล แค่เปิดนิดเดียว เปิดนิดเดียวแต่ถ้าเราตกใจไหมเรากลัวเราตกใจเรากระชากปึ๊บ มันก็จะหยุด
โอ้โหแล้วต่อยหน้าไหม้เลย
เราตกต่ำ
ร้อยตกต่ำ
เฮ้ย
ก็หยุดแล้วไงมือไปคาไงมือไปคาไง
ร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลย
อุ้ยหน้าเหวอเลยกูก็เหวอ
ผมนึกว่าแกล้งเนี่ย
จริงเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เขาบอกผมไม่ใช้อ่ะมันน่ากลัว
มือไปคาอยู่กับ
เวลาปล่อยเลย
มือไปคาอยู่
ปล่อย
ระยะมือพอดีฮะ
วันนี้นะครับเราคงได้เรียนรู้เกี่ยวกับ นะครับ การโรยตัวนะครับแล้ววิธีการใช้อุปกรณ์ เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับผมจะมี การสาธิตเกี่ยวกับการทำ สวิตช์ซิตนะครับซึ่ง ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ เกิดถ้าเราไม่มี harness ในการใช้งานนะครับหรือว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราไม่สามารถที่จะเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ได้ เราจะต้องมีวิธีการทำยังไง ถ้ามองดูแล้วนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครั้งนี้ขอบคุณครับ